เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม Dragon Nest M Classic กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดู หก เรื่องน่ารู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เอาง่ายๆนะครับก็คือเป็นทริคในเกมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยเจ้า หก เรื่องในคลิปนี้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญในการเล่นเจ้าเกมตัวนี้ด้วยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Dragon Nest M Classic นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นกลางปีแจกสนั่น Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เอ็น ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลดสามสิบห้าบาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการย้าย channel ภายในเกมนะครับโดยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยนอกจากเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เขามีให้เราเลือกสองเซิร์ฟแล้วเนี่ยพอเข้ามาในเกมแล้วมันยังสามารถย้าย channel ได้ด้วยเพราะบางคนเนี่ยเจอปัญหานะครับทักมาบอกโหพี่ผมเล่นกับเพื่อนผมแต่ปรากฏว่านัดเจอกันแล้วหากันไม่เจอซะงั้นทั้งที่อยู่เซิร์ฟเดียวกันด้วยนะวิ่งหากันให้วุ่นเลยแต่หาไม่เจอต้องทำยังไงดีเนี่ยครับและสาเหตุเนี่ยก็คือเราอยู่คนละ channel กันนั่นเองนะผู้ชมโดยวิธีการย้าย channel ของเจ้าเกมตัวนี้นะครับก็ให้เรากดปุ่มเมนูขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับที่ด้านล่างมันจะมีคำว่าสลับช่องกดปึ๋ง เพียงเท่านี้เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเจอหน้าเมนูการย้าย channel นั่นเองนะครับเห็นไหมอย่างเจ้าเมืองเอ่อเมืองเซนเฮเว่นเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมดโอ้โหเดี๋ยวนะกี่แนววะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน oh my god มึงโคตรเยอะเลยสี่สิบแนวแต่ถ้าเป็นเมืองเล็กๆนะครับหรือว่าช่วงจังหวะเมืองไหนที่คนมัน on กันน้อยๆเนี่ยเมืองนั้นมันก็จะถูกลด channel แบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเวลมันตันอยู่แค่เมืองนี้เนี่ยแหละคนก็เลยมาอัดกันที่เมืองนี้แบบเยอะมากฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าเซนเฮเว่นเนี่ยครับหรือว่าเมืองหลักเมืองนี้เนี่ยมันก็เลยมีแนวให้เราเลือกถึงสี่สิบแนวเลยนั่นเองนะผู้ชมนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวและบอกไว้ก่อนนะครับว่าการย้ายแนวของเกมนี้เนี่ยไม่มี cooldown นะเราอยากจะย้ายแนวไหนตอนไหนเมื่อไหร่เนี่ยสามารถกดย้ายได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะครับทีนี้หัวข้อต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดของในกระเป๋าโอ้โหบางคนนี่บอกว่าพี่ของผมนี่แม่งโคตรแน่นเลยจะเรียงของยังไงเนี่ยเกมนี้มันมีวิธีการเรียงของหรือเปล่าซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการเรียงของของเกมนี้เนี่ยให้เราสังเกตที่ด้านล่างนะครับเห็นไหมมันจะมีคำว่า สี่สิบเก้าทับหนึ่งร้อยหกสิบ ตัวขาวอยู่นะครับแล้วข้างๆเนี่ยมันจะมีเจ้าปุ่มสีน้ำเงินด้วยนี่เจ้ากรอบสีน้ำเงินตัวนี้เลยก็ให้เราทำการกดพรึบนั่นโอ้โหเป็นการเรียงของในช่องเก็บของเรานั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับพอเปิดมาบอกโอ้โหพี่ของผมแม่งโคตรรกเลยแล้วยิ่งเจ้าขวดยานะบางคนนี่แบบโอ้โหเต็มแน่นพรืดเลยนะครับไม่รู้จะเรียงยังไงของแม่งกระจายกันมั่วจัดเอาเป็นว่าวิธีการเรียงของเนี่ยง่ายมากกดแค่ตรงนี้ปุ่มเดียวนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนเรื่องที่สามเนี่ยนั่นก็คือเรื่องการ add เพื่อนในเกมนั่นเองนะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วก็งงเฮ้ยเดี๋ยวนะเมนูเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วจะ add เพื่อนกันยังไงโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการ add เพื่อนของเกมนี้เนี่ยมันง่ายมากซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะวิ่งเข้าไปหาตัวละครที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับเดี๋ยวหาสักตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ก็ได้แล้วก็กดจิ้มกดที่รูปตัวเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถกด add เพื่อนได้เลยหรือจะกดส่องของนะครับเชิญกิลติดตามท้าสู้แบบหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าทำได้แทบทุกอย่างเลยถ้าเราตัวอยู่ใกล้กันนะกับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ให้เราเนี่ยสังเกตที่ด้านล่างช่องแชทนะแล้วก็ซ้ายมือนะครับจะมีกล่อง inbox นี่อันนี้เป็นกล่องเมลไม่เกี่ยวกันแต่ให้เราเนี่ยกดมาที่ด้านล่างกล่องเมลนะครับมันจะมีเขียนคำว่าสังคมอยู่ก็ให้เรากดปรึงเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นเมนูเพื่อนนะครับนี่เราสามารถที่จะเชิญตี้ได้ส่งข้อความแบบหนึ่งหนึ่งได้นะครับรวมไปถึงมอบเหรียญทองเนี่ยก็ได้ด้วยแบ็คลิสก็ได้ลบเพื่อนก็ได้นะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถ add เพื่อนจากหน้านี้ได้ด้วยเพิ่มเพื่อนแบบนี้ครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถใส่ชื่อเพื่อนที่เราจะ add เข้าไปได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายมากไม่จำเป็นต้องเจอตัวกันก็สามารถ add เพื่อนกันได้แล้วนะครับและสำหรับเรื่องต่อมานะครับก็คือเจ้าแต้ม stamina นั่นเองนี่ที่ด้านบนข้างรูปโปรไฟล์ตัวละครนะครับแถวล่างเลย สี่ร้อยทับห้าร้อย เจ้าหลอดเล็กๆตัวนี้นะครับก็คือแต้มในการลง dungeon นั่นเอง ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะรีให้เราวันละห้าร้อยแต้มนะและมันจะรีตอนแปดโมงเช้าของทุกวันด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นใหม่หลายคนยังไม่รู้เนี่ยครับก็คือถ้าเราใช้แต้มไม่หมดในแต่ละวันก่อนแปดโมงเช้าเนี่ยเวลาแต้มใหม่มันเด้งเข้ามาห้าร้อยปุ๊บแต้มที่เหลือก่อนหน้านั้นจะถูกลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับสมมุติว่าแต้มผมเหลือสี่ร้อยก็แล้วกันเอาแบบตอนนี้เลยนะแล้วพอแปดโมงเช้าเนี่ยมันมีแต้มใหม่เด้งเข้ามาอีกห้าร้อยนะครับเท่ากับว่าเจ้าหลอดตรงนี้ของผมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นห้าร้อยทับห้าร้อยนั่นเองส่วนไอ้สี่ร้อยแต้มที่เหลือไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะถูกลบทิ้งเรียกได้ว่าเสียฟรีไปเลยนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในแต่ละวันนะผมแนะนำว่าให้พยายามใช้แต้มให้หมดนะครับโดยวิธีการใช้แต้มเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรากดมาที่หน้า dungeon แล้วก็กดลงเจ้าดันที่มันใช้ทีละร้อยแต้มแบบนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็นดันท้าทายเนี่ยเจ้าพวกนี้ก็จะมีแบบร้อยแต้มเหมือนกันนะรวมไปถึงที่เด็ดสุดเนี่ยครับก็คือเจ้าเหวลึกเนี่ยแหละในเหเจ้าตัวนี้เลยร้อยแต้มแจ่มๆครับผมแต่ว่าตัวนี้ต้องมีตี้หน่อยเพราะว่าดันโหดมากเอาเป็นว่าวิธีการใช้แต้มเนี่ยมันมีเยอะนั่นแหละก็อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าจะเลือกใช้แต้มกับเมนูไหนนั่นเองนะครับและในส่วนแต้มฟรีที่เราจะได้วันละสองรอบจากเมนูนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เนี่ยหลายคนพลาดมาเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเรากดรับมาแล้วมันจะไม่ได้เป็นขวดยานะแต่มันจะได้เป็นแต้มเนี่ยยัดเข้าไปในหลอด stamina ของเราเลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรากดรับตอนที่แต้มเราเต็มห้าร้อยอยู่เนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะไม่เพิ่มให้เราแต่ว่าเจ้าห้าสิบแต้มที่กดรับไปเนี่ยมันจะเสียฟรีไปเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนกดรับผมแนะนำว่าให้ทำแต้มให้ว่างอย่างน้อยสักห้าสิบแต้มก่อนนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของตั๋วพรีเมียมที่เราจะได้ฟรีวันละสองขวดตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่ากดได้เลยนะเพราะว่ามันจะให้เป็นขวดเรามาสองขวดไม่ได้เป็นการยัดแต้มลงหลอดนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาในส่วนของ quest ตะลุงคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ในเซิร์ฟเนี่ยน่าจะติด quest นี้แล้วไปต่อไม่ได้นั่นเองเนี่ยซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็น bug ของเกมหรือว่าเราติดปัญหาเรื่องของหรือว่าช่องสวมใส่ในตัวเราเต็มนะแต่มันเป็นปัญหาที่ patch เกมนะปัจจุบันนะครับที่เขาล็อก quest เอาไว้ที่เลเวลนี้นั่นเองนะผู้ชมเอาง่ายๆก็คือเราต้องรอตัวเกมให้มันขยายเลเวล quest นั่นแหละเราถึงจะสามารถผ่านเจ้า quest ตัวนี้ได้นะครับฉะนั้นแล้วบอกเลยว่าผู้เล่นทุกคนในเกมเนี่ยจะต้องติด quest นี้เหมือนกันทุกคนสำหรับ patch นี้นะซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอ quest เนื้อเรื่องมัน run ต่อไม่ได้แบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยครับก็คือการลงดันล่าบอสทำของอัปเกรดตัวละครเนี่ยครับรวมไปถึงการทำแต้ม พี วี พี ด้วยเพราะว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถลง พี วี พี ได้แบบไม่อั้นเลยเนี่ยครับ <laughs> บอกเลยโคตรแจ่ม และสำหรับหัวข้อต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของเลเวลนะครับหรือว่าลง dungeon แต่ละวันเนี่ย stamina หมดรอบการลงดันหมดเลเวลก็ตัน quest ก็ตันโอ้โหอย่างนี้ทำอะไรดีวะเนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยนั่นก็คือการสร้างตัวละครตัวใหม่ใน ไอ ดี นะย้ำก่อนว่าต้องใน ไอ ดี เดียวกันนะครับเราปั้นขึ้นมาเลยมันปั้นได้กี่ตัวเราก็ปั้นขึ้นมาแล้วก็เอามาลงดันลง Nest ลงบอสนะครับเพราะว่า stamina มันแยกกันด้วยแล้วก็รอบการลงดันรอบการลงบอสเนี่ยมันแยกกันหมดเลยนะครับรวมไปถึงที่สำคัญนะครับตั๋วพรีเมียมรายเดือนที่เราเติมไปเนี่ยมันแยกนะตัวละครไหนตัวละครนั้นนะครับไม่ได้ใช้รวมกันทั้ง ไอ ดี อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะแต่เหตุผลที่ผมแนะนำนะครับว่าให้เล่นตัวละครใหม่ใน ไอ ดี เดียวกันเนี่ยเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ใช้รวมกันนะครับนี่เปิดหน้าตลาดขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าค่าเงินในการซื้อขายของที่ตลาดตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้าเหรียญกลมๆตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าเหรียญตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าทุกตัวละครใน ไอ ดี เนี่ยมันใช้รวมกันทั้งหมดเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าใน ไอ ดี ผมเนี่ยมีตัวละครสี่ตัวนะครับที่เล่นไว้จนเลเวลสามสิบสองหมดแล้วแล้วผมก็เอาตัวละครทุกตัวใน ไอ ดี เนี่ยไปทยอยไล่ลงดันเน็ตหมาสามหัวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแต่ละตัวละครมันก็จะได้ไอเทมบอสมาขายนะครับซึ่งบอกเลยว่าทุกตัวใน ไอ ดี พอขายไอเทมที่ได้จาก dungeon แล้วเนี่ยค่าเงินที่เป็นเจ้าเหรียญกลมๆตัวนี้ทั้งหมดของทุกตัวละครเนี่ยมันจะใช้รวมกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเรานะครับสามารถใช้วิธีการนี้เนี่ยแหละเป็นการรวบรวมเงินนะครับของทุกตัวในการลงดันล่าบอสหาของเนี่ยเอามาอัดของให้กับตัวตัวเดียวได้แบบสบายๆเลยนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือหกเรื่องน่ารู้สำหรับผู้เล่นใหม่ของเกม Dragon Nest M Classic นั่นเองนะครับซึ่งต้องย้ำก่อนนะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม